ไฟลุกท่วมกระทะเลย สองกระทะนี่เป็นแห้งหมดเลยใช่ไหมครับ น้ำจิ้มสุกี้นะฮะ หม้อใหญ่เลย อันนี้เป็นน้ำนะทุกคน ร้อนๆเลยนะครับ นี่โอ้น่าทานมากทุกคนนะครับ เป็นสุกี้น้ำนะครับ สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับ ทีนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน สุกี้นายตุ้มรสซิ่งนะครับ ก็มีสุกี้แห้งนะฮะแล้วก็สุกี้น้ำนะครับผม ราคา 50 บาท 60 บาท ก็มีรวมมิตรนะฮะ60 บาท 70 บาท แล้วก็มีทะเลนะ60 บาท พิเศษ 70 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ วัตถุดิบนะฮะสดใหม่เลยนะครับ ก็จะมีสุกี้แห้งแล้วก็น้ำนะครับ นะทำกระทะ สองกระทะเลยนะครับ ทำสองกระทะเลยนะฮะ ขายดีลูกค้าเต็มโต๊ะเลยนะครับร้านนี้
เขาหยุดไป3 วันวันนี้ออกมาวันนี้
อ๋อครับผม
ไปฉีดวัคซีนมา
ครับแล้วพรุ่งนี้หยุดไหมครับ
พรุ่งนี้ขายค่ะ
พรุ่งนี้ขายนะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันตรุษจีนนะครับแต่ว่าร้านก็เปิดอยู่นะ อันนี้เป็นสุกี้แห้งนะ โอ้เนี่ยสวยมากครับภาพ ไฟลุกท่วมกระทะเลย สองกระทะนี่เป็นแห้งหมดเลยใช่ไหมครับ ทีเด็ดเลยนะครับร้านนี้ ร้านนี้ก็จะมี ออเดอร์นะฮะเป็น GrabFood ใช่ไหมครับพี่
มีครับอย่างเดียวครับ
มี Grab อย่างเดียวนะฮะเบอร์โทรก็ ใครที่อยู่ในเขตตัวเมืองนครปฐมนะผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะใครที่อยากโทรมาสั่งนะ ถ้าใครไม่อยากมาต่อแถวรอ ก็โทรสั่งได้นะครับ
นั่งก่อนครับจะว่างมีครับ ไอ เอ็มไปไหนอ่ะ
แอมไปห้องน้ำ
ร้านนึงนะพี่อ้อยเดี๋ยวดูโต๊ะ11ที
สุกี้แห้งจะขายดีมาก
ค่ะส่วนใหญ่จะขายแต่สุกี้แห้งอะเยอะ
ครับ
อันนี้แห้งที่ใส่ถุงหรือว่าอะไร
แค่พิเศษ1ถุง
เป็นสุกี้แห้งนะตัวนี้เท่าไหร่นะครับ
อันนี้70 บาท
นี่ฮะ
เดี๋ยวดูโต๊ะ
70 บาทนะครับ อันนี้เป็น น้ำจิ้มสุกี้นะฮะ หม้อใหญ่เลยนะ เป็นน้ำซุปทางร้านนะครับเป็นน้ำซุปกระดูกไก่นะครับ
วันนี้เล่นไก่เป็นตัว
น้ำซุป โครงไก่นะแต่ว่าวันนี้ เล่นไก่เป็นตัวเลย
ต้มไหว้ต้มไหว้
ครับผม โอ้โห
อ่า
ร้านนายตุ้ม รสซิ่งนะฮะเป็นสุกี้แห้งสุกี้น้ำนะครับ
ไอ้แห้งอันเนี้ยแห้งโต๊ะ ลุงแล้วใช่ป่ะ
ลูกค้าเพียบเลยนะครับ
โอ้แม่ขอ20 บาท
แป๊บนึงแป๊บนึง
ออเดอร์มาเพียบเลยนะครับพี่
ของผมเหรอ โต๊ะ8อันนี้ของโต๊ะ8
มาแล้วนะฮะสุกี้น้ำนะครับเห็นหม้อแบบนี้
ใช่
โทษนะจ๊ะ
ครับผม
อืม
เบาๆเบาๆโด่งเลย
มีใส่ไข่ด้วยนะครับ
อันนี้ที่ไหน
โต๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่นะ น้ำหมูสอง แห้งทะเลเดี๋ยวนะแม่ ถุงหนึ่งเดี๋ยวมาเอาผู้หญิง เฮ้ยนั่นแห้งพิเศษด้วยว่ะถุงเดียวเดี๋ยวมาเอา
สุกี้น้ำนะ แต่สุกี้แห้งนี่ผมชอบมากนะ เดี๋ยวจะมีไฟลุกท่วมกระทะ
แห้งทะเลไม่มีแล้วมั้ง โต๊ะ11นะแม่ อ๋อแม่มีอันนั้นของโต๊ะ3จำได้แล้ว กินมันหล่น
ไฟเริ่มลุกแล้วนะครับ
ค่าน้ำจ่ายแล้วใช่ไหมคะ
เท่าไหร่ครับคุณแม่ตัวนี้
อันนี้60 บาทจ้ะ
60 บาทนะ
ค่ะ
เป็นทะเลนะ
ค่ะรวมก็60 บาททะเลก็60
ครับ
บาทแล้วแต่คนจะกินอะไร ถ้าหมูไก่ก็50 บาท
ครับผม โอ้โหขายดีทุกกระทะไม่รู้จะถ่ายกระทะไหนเดี๋ยวขอดู อันนี้เป็นน้ำนะทุกคน
โอ้เจ็บ
โต๊ะ3นี่มีที่เดียวใช่ไหม
โต๊ะ3มีที่เดียว
โอเค
เชิญครับ เอาอะไรไหม
เสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
โอ้ ร้อนๆเลยนะครับ
โต๊ะ3นะโต๊ะ3
รอแป๊บ
โต๊ะ3มีโต๊ะ3มีจานเดียวเก็บตังค์เลย
ตอนเท่าไหร่นะ
ตอน900 120ให้มา1,020 บาท ตอนเลยแน่โต๊ะ5
900
รบกวนหน่อยนะครับวันหนึ่ง <laughs> นี่ไข่กี่ใบครับพี่
ไข่ที่ละใบครับแต่ว่าเราต๊อทีละ3ใบมันตีง่ายดีพี่
อ๋อ ตีไว้นะแต่ว่าเอาลงก็กะเอานะ
กะมันทำมานานแล้วนะ
ครับผม
มันก็กะได้ครับ
แต่ว่ากะ
อ้อยถอนเขาก่อน 900อ้อย
ชามละใบนะครับ
ทำละใบครับ
ที่แรกผมนึกว่าให้สามใบเลย
<laughs> ไอ้นั่นไม่ไข่ข้นแล้ว
อันนี้คือเขาชำนาญแล้วนะฮะ
สั่งแห้งพิเศษไว้เสร็จแล้ว
นี่โอ้โหน่าทานมากทุกคนนะครับ เป็นซุกี้น้ำนะครับ
รถ11 นะ
ขายดีลูกค้าแน่นร้านเลยนะครับร้านนี้ ร้านสุกี้นายตุ้มรสซิ่งนะครับ เบอร์โทรผมทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับถ้าใครที่จะโทรมาสั่ง ล่วงหน้าหรือว่าแกร็บฟู้ดใน ตัวเมืองนครปฐมนะครับก็เบอร์โทรก็ใต้คลิปนะครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเราจนจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม